สวัสดีครับ ผมสวัสดีมีโชคนะครับ เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะครับผมเข้ามาพูดคุยกันได้ วันนี้ตอนเย็นก็พามาชมโชคเก้าชั้นกันนะครับผม พามาชมโชคเก้าชั้นกันนะครับ ดีนะครับผม สวัสดีครับพี่เพนลุงป้านะครับผมสวัสดีมีโชคครับพี่ สบายดีนะครับพี่ สวัสดีไม่ได้ขึ้นไลฟ์เลยนะครับผม สวัสดีครับพามาชมโชคเก้าชั้นยามเย็นนะครับผม ขึ้นมาไลฟ์ ต้นสวยนะครับผมอันนี้เป็น ไซส์ มากๆเลย ก็พาชมโชคเก้าชั้นที่สวยกันนะครับวันนี้ เสียงชัดเจนใช่ไหมครับพี่ ไม่ได้ไลฟ์นานเลย <laughs> พอดีวันนี้เลิกงานแล้วก็เลยพามาชมไม้หน่อยครับผม ส่วนต้นนี้สีกำลังเข้าครับใบนี้ เดี๋ยวใบนี้สีอ่อนหวานกำลังเข้าเลย สวัสดีนะครับผมสวัสดี2 ล้านผู้ชมนะครับผมเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมฝากไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะนะครับผม ทักทายพูดคุยได้นะครับผมเข้ามาแล้วก็ทักทายพูดคุยกันได้นะ สำหรับท่านที่ชอบไม้มงคลนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะครับผม นี้ชื่อว่าต้นโชคเก้าชั้นนะครับผมต้นโชคเก้าชั้น เสียงหายเหรอครับผม ได้ยินไหมครับผมได้ยินไหม เพราะว่าไม่ได้ทำอะไรนะครับน่าจะสัญญาณหรือเปล่า ได้ยินหรือยังครับพี่ พี่เพนได้ยินไหมครับ ผมไม่ได้เอาไมค์มาใส่ด้วยเนาะ สวัสดี2 ล้านผู้ชมนะครับผมเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กด แชร์นะครับผม กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวก็จะมีไม้มงคลที่ชื่อว่าโชคเก้าชั้นมาแบ่งปันด้วยนะครับผม ปิดเสียงใช่ไหมครับไม่ได้ปิดนะครับพี่ไม่ได้ปิดนะ ได้ยินไหมครับพี่ได้ยินไหมครับ นี่นะครับผมมันนี่เป็นใบใหม่โอ้ แต่ว่าโผล่ขึ้นมานิดนึงนะผมเนี่ย เวลาใบใหม่โผล่ขึ้นมาเราต้องระวังนะผม ถ้าฟอร์มเขากระชับมากๆนะผมต้องคอยดูแลเนาะ อันนี้ก็งอไปนิดๆเนาะใบใหม่ นี่เป็นสวยนะครับผมโชคเก้าชั้นต้นนี้สวยเลย สวัสดีครับสวัสดี4 ล้านผู้ชมนะครับผม เข้ามาแล้วฝากกดไลค์นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผม ได้ยินเสียงไหมครับพี่ได้ยินไหมครับผม เดี๋ยวผม จะเอาไมค์แป๊บนึงนะครับ ฮัลโหลครับผม ได้ยินไหมครับผมได้ยินไหม ฮัลโหลครับได้ยินนะครับ สวัสดีนะครับผมสวัสดี3 ล้านผู้ชมนะครับผม ได้ยินเสียงหรือยังครับพี่ พี่เพนได้ยินเสียงไหมครับ ได้ยินแล้วครับผมขอบคุณมากครับเพิ่งไปเอา ไมค์มาใส่นะครับผมโทรศัพท์น่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ละ ครับผมก็มาชมไม้กันต่อเนาะนี่นะครับผม ต้นนี้เป็นโชคเก้าชั้นที่ฟอร์มใหญ่เนี่ยนะครับผมถ้าเกิดกรณีที่เขาด่างเยอะๆนะครับผม แต่ข้างนี้มีสีเขียวนะครับผมเขาก็จะไม่ไหม้เหมือนตรงนี้แหละ แต่ไอ้ฝั่งเนี้ยคือเขาด่างฮาร์ปไปเลย ช่วงฝนตกมามันก็เลยไหม้ผมก็เลยเอาออกไปเลยนะครับเนี่ย มันก็เลยจะแหว่งนิดหน่อยนะครับผมมีการบอบช้ำนิดหน่อยแต่เนี่ยใบใหม่ออกมานี่ สวยเลยนะครับผมเดี๋ยวนี้เข้าสีก็จะเป็นแบบนี้เลย สีเขาจะเข้มๆแดงๆชมพูอย่างนี้เลยนะครับผมเนี่ย นี่กำลังเข้านะครับผมเขาก็จะสวยประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับผมแล้วผมก็จะมีไม้หน่อนี่นะครับผม ไม้หน่อพวกนี้นะครับผมสวัสดีนะครับผมสวัสดี 5ท่านด้วยนะครับผมเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กด แชร์กดติดตามไว้นะครับผมเดี๋ยวมีโชคเก้าชั้นมาแบ่งปันเรื่อยๆเนาะนะครับผม ขอบคุณนะครับผมขอบคุณพี่เพนมากๆเลยนะครับ ไม่งั้นผมก็ไม่รู้เนาะว่าเสียงหายนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมนี่อันนี้จะเป็นไม้มงคลที่ชื่อว่าโชคเก้าชั้นนะครับผม ผมก็จะมีไม้หน่อเนี่ย ทรงเนี้ยออก ม่วงแดงนะครับผมออกม่วงแดงอย่างเงี้ย มีอยู่3หน่อนะครับผมนี่หน่อที่2หน่อที่3อยู่นู่นนะครับผม นี่นะครับผมก็จะมีอยู่3หน่อแบ่งปันนะครับผมแบ่งปัน อันนี้แบ่งปันที่หน่อละ 1,500 พอนะครับผมเนี่ยสำหรับในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับผม ปกติผมจะแบ่งปันอยู่ที่หน่อละ 2,500 นะครับผมสำหรับไลฟ์นี้เดี๋ยวผมแบ่งปันที่หน่อละ 1,500 นะครับผม 1,500 บาทรวมส่งให้ด้วยส่งถึงหน้าบ้านเลยนะครับผมสำหรับท่าน ใดที่สนใจก็ทักมาได้นะครับผมแบ่งปันโชคเก้าชั้นด้วยนะครับผม นี่ครับผมแล้วก็พาชมโชคนะครับผมไม่เอฟไม่เป็นไรนะผมชมไม้ที่สวยได้นะผม ทักทายพูดคุยได้เนาะนะครับผม นี่นะครับผมก็เป็นโชคเก้าชั้น ไม้เพาะเมล็ดทั้งนั้นเลยนะครับผมที่ผมบีดขึ้นมาเองนะครับผมอันนี้จะเป็นลายฉลับนะครับผมต้นนี้ นี่นะครับผมสวัสดี5 ล้านผู้ชมนะครับผม ก็ทักทายได้นะครับผมมีไม้ หลายทรงหลายแบบครับผมนี่ต้นนี้ก็สวยนะครับผม นี่เป็นกระถางใหญ่ๆเลยกระถาง8 นิ้วนะครับผมแล้วก็ทรงสวยมากออกดำม่วงๆชมพูนะครับผม นี่ครับผมต้นนี้ก็สวยนะครับผม นี่ต้นนี้สีชัดเจนมากนะครับผมสีดีนะครับผม เนี่ยต้นนี้แบ่งปันที่ 1,000 นะครับผมแบ่งปันที่ 1,000 นะครับผมเนี่ย ท่านใดสนใจก็ทักทายมาได้เลยนะครับผม หรือเข้าไปดูคลิปย้อนหลังก็ได้นะผมจะแปะเบอร์ไว้นะครับผมก็ โทรมาได้เลยเนาะนะครับผมเดี๋ยวเราก็ ขอดูรูปถ่ายหรือวิดีโอ เพิ่มเติมได้นะครับผมสำหรับไม้แต่ละตัวนะครับผม เป็นต้นโชคเก้าชั้นนะครับผมเป็นไม้มงคลอีกตัวหนึ่งเลยนะครับผม นี่จะเป็นต้นเล็กๆนะครับผม ทักทายครับผมขอบคุณครับผมที่เข้ามาทักทายนะครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีน้องสตอพี่เพน หรือน่าจะเป็นพี่เพนอีกอันหนึ่งเนาะสตอรี่ข้างทาง สวัสดีครับพี่เพนนะครับผม ขอบคุณคุณ CHEF 747ด้วยนะครับผมที่เข้ามาทักทายเนาะนะครับผม สวัสดีครับพี่ปูนะครับผมสวัสดีพี่ปูนะครับผม เดี๋ยวผมใส่ อันนี้ให้ก่อนนะครับผม ครับผมสวัสดีครับพี่ปูนะครับผมขอบคุณพี่ปูมากๆเลยนะครับผม เขาเรียกว่าอะไรนะใส่ กุญแจเนาะใส่กุญแจให้แล้วนะครับผม ขอบคุณพี่เพนมากๆเลยนะผมสวยทุกต้นนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับผม นี่ครับผมอันนี้ก็จะเป็นลายเขาเรียกว่าลายสเตียเนาะลายสเตียนี้ก็คือจะด่างแบบกระจายเต็มใบอย่างเงี้ยเลยนะครับผม ต้นนี้จะเป็นไม้หน่อติดต่อเนาะนี่นะครับผมอันนี้จะเป็น ลูกเจ้าคำม่วนนะครับผมจะไม้มาจาก ประเทศเพื่อนบ้านประมาณนั้นเนาะนี่นะครับผมได้มาหน่อหนึ่งนะครับผม เขาเรียกว่าต้นแม่เขาจะเรียกว่าต้นคำม่วนเจ้าคำม่วนเจ้าคำม่วนนะว่าชื่อว่าคำม่วนนะนี่นะครับผม ก็กระจายดีนะครับผมก็สวยอีกแบบหนึ่งเนาะแบบเนี้ยนะครับผม <laughs> ไม่ขึ้นนานพูดไม่เป็นแล้วน้องโอครับผมครับพี่ปู ไม่ได้ขึ้นไลฟ์นานนะครับผมก็เลย พูดติดๆขัดๆนิดหน่อยเนาะนะครับผมขออภัยด้วยนะครับผม ขอบพระคุณพี่ปูมากๆเลยนะครับผมขอบคุณมากๆเลย ครับผมเข้ามาแล้วก็ทักทายพูดคุยกันได้นะครับผมสำหรับท่านที่ชอบไม้มงคลนะครับผมพาเดินชมเรื่อยๆเนาะนะครับผม ตอนนี้ก็จะเป็นไซส์ขนาดแบบว่า6นิ้วเรียกว่าพร้อมแบ่งปันแล้วนะครับผมไซส์เนี้ย ไซส์นี้เป็นไม้ที่พร้อมแบ่งปันแล้วนะครับผมก็คือ สามารถเอาไปเลี้ยงได้เลยเนาะนะครับผม ไปเลี้ยงได้เลยนะครับผม แล้วก็จะมีไซส์เล็กๆนะผมอันนี้จะเป็น ไซส์แม่พันธุ์นะครับผมนี่ ไซส์แม่พันธุ์ผมก็พอมีอยู่เนาะนะครับผมแต่ก็คือว่ายังไม่เยอะมากนะครับผม กำลัง ผสมเกสรนะครับผมแล้วก็เก็บฝักเมล็ดไปเพาะแล้วนะครับผมก็ไปดูในคลิปได้เรื่อยๆเนาะนะครับผม ไม้มงคลโชคเก้าชั้นใช่ไหมคะครับผมใช่ครับพี่ปูนะครับผม โชคเก้าชั้นนะครับผมอันนี้จะเป็นต้นเล็กๆนะครับผมนี่กระถาง3 นิ้วนะครับผม นี่ครับผม มีต้นเขาเรียกว่า <laughs> เจ้า แต่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับผมเนี่ย เอาเขาออกก่อนนะครับ <laughs> นี่นะครับผม อันนี้จะเป็นไซส์ขนาดกระถาง3 นิ้วนะครับผมเดี๋ยวขนาดกระถาง3 นิ้วแบบเนี้ยก็เดี๋ยวผมก็จะไปย้ายลง กระถาง6 นิ้วอีกทีหนึ่งเนาะนี่นะครับผม นี่ครับสวยๆแบบนี้เลยดูด่างแบบว่ากำลังสวยงามทั้งนั้นเลยนี่นะครับ แบบนี้ผมก็แบ่งปันนะครับผมแบบเนี้ยผมก็แบ่งปันนะครับผมแบ่งปันอยู่ที่ กระถางละ150นะครับผมเนี่ย150รวมส่งนะครับผม มีแถมทุกบินเนาะมีแถมทุกบินครับผม ถ้าท่านใดสนใจก็ทักทายมาได้เนาะเนี่ย ต้นนี้ก็ด่างสวยนะผมเนี่ยเขาเรียกว่าด่างฉลับแบบเนี้ย ชมพูอย่างนี้เลยนะครับผม นี่นะครับผมเอาไปเลี้ยงสักเดือนหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนเป็นกระถาง6 นิ้วได้เลยนะครับผม ไม้แบบนี้จะโตเร็วแล้วก็สวยมากเลยนะครับผมเขาจะด่างฉลับแบบเนี้ยสวยงามนะครับผม มีความสมบูรณ์นะผมแล้วก็ใบใหม่ก็เปิดมาแล้วนะเห็นใบใหม่นะครับหลอดเล็กๆตรงกลางนะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดี น้องวิบบี้นะครับผมสวัสดีมีโชคครับผม ครับผม สวัสดี น้องวิบบี้ด้วยนะครับผมขอบคุณนะครับผมขอบคุณที่เข้ามาทักทายหน้าไลฟ์เนาะนะครับผมส่วนมากก็จะเจอกันแบบว่าทักทายกันหลังบ้านเรื่อยๆเนาะนะครับผมน้องวิบบี้ พี่เพนลุงป้านะครับผม นะผมแล้วก็พี่ปูนะครับผมพี่ปูก็ นานๆไปชมเนาะนานๆไปเจอนะครับผมแต่ก็ยัง ทักทายกันอยู่หลังบ้านเรื่อยๆอยู่เนาะนะครับพี่ปูขอบคุณมากๆเลยนะครับผมสวัสดี4 ล้านผู้ชมนะครับผมขอบคุณ4 ล้าน4 love ด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผมที่เข้ามาทักทายกันนะครับผม พอดีพี่ยูนะครับผมแจ้งเตือนว่า ให้ขึ้น live stream บ้างนะผมก็เลย ตามคำขอนะครับผมขึ้นตามคำขอบ้างเนาะนะครับผม เห็นพี่ยูบอกให้ขึ้นไลฟ์บ้างนะผมในแจ้งเตือนมาผมก็เลยขึ้นไลฟ์ซะหน่อยเนาะนะผม เราเป็นลูกน้องพี่ยูเราก็ต้องทำตามพี่เขาหน่อยนะครับผม สีเขาอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะนี่ แต่สีจริงๆแบบว่ามองตาเปล่านี่เข้มกว่านี้นะผมเนี่ย ก้านแดงๆที่สวยแบบนี้เลย กระถาง3 นิ้วนะผมเนี่ยสวยๆแบบนี้เลย โชคเก้าชั้นนะผมต้นไม้สวยๆครับผมขอบคุณครับพี่ปูนะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับก็คือที่ผมให้ชมนี่ก็คือโชคเก้าชั้นนะเขามีความเป็นเสน่ห์ ความเป็นเสน่ห์ยังไงก็คือ ทุกต้นนะครับผมโชคเก้าชั้นเขาจะไม่เหมือนกันนะครับผม นี่นะครับผม แต่ละต้นก็คือ ไม่เหมือนกันเลยความด่างสีนะครับผมหรือจะเป็นทรงใบนะครับผม เรียกว่ามีความคล้ายกัน ที่เรียกว่าโชคเก้าชั้นขึ้นมาเป็นชั้นๆเหมือนกันนะครับผม แต่มองแต่ละต้นเนี่ยครับนี่เอ็นนี่ด่างแบบนี้นะครับผม ต้นนี้ด่างแบบนี้ ต้นนี้ด่างแบบนี้เนี่ยนะครับผม ก็คือมีความด่างแตกต่างกันไปนะผมแต่ละต้นเนาะแล้วก็ทรงใบก็แตกต่างกันไปนะผมเนี่ยครับผมชมต้นใหญ่ๆก็ได้นะผมอันนี้ก็จะทรงแบบนี้ อีกต้นหนึ่งก็จะทรงแบบนี้นะครับผมเนี่ย ถ้ามองถึงความด่างของแต่ละต้นก็แตกต่างกันไปนะครับผมก็เขามีเสน่ห์ตรงนี้นะครับผมก็คือ เรียกว่าเลี้ยงหรือเล่นได้ตลอดเลยนะครับผม สวยค่ะชอบต้นไม้ดอกไม้ครับผมขอบคุณมากๆเลยขอบคุณที่ชอบนะครับผม ชอบเหมือนกันนะครับผมพอเราได้เห็นต้นไม้นะครับผมไม้มงคลนะครับผม ชนิดต่างๆเนาะแต่ละชนิดที่เราปลูกไว้เช้าเราก็มาชมไม้ก็มีความสุขเหมือนกันนะครับผมเป็นความสุข อีกแบบหนึ่งเนาะที่เราได้ปลูกต้นไม้ได้เลี้ยงต้นไม้นะครับผมไม่ว่าจะต้นอะไรนะครับผม แต่ที่ผม ทำโชคเก้าชั้นนี่ก็คือ เป็นการสร้างรายได้สร้างอาชีพเสริมไปในตัวด้วยนะครับผมเพราะผมทำงานหลักๆผมจะทำงานบริษัทเนาะ ผมพันนี้ผมก็ จะทำต้นโชคเก้าชั้นวันหยุดอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ไว้แบ่งปัน FC นะผมแบ่งปันพี่น้องลูกค้าที่ชอบไม้โชคเก้าชั้นไม้มงคลนะครับผม ผมก็จะแบ่งปันเรื่อยๆนะครับผมแบ่งปันเรื่อยๆนะครับผม ก็จะมีลูกค้าเข้ามาชมบ้างนะครับผม แล้วก็ไลฟ์ขายบ้างอะไรประมาณนี้ ซื้อมาปลูกกทมสุดท้ายกลับบ้านทีไร ก็ขนกลับ <laughs> กลับหมดกันนะครับผม ครับผม เอาขนกลับไปไว้ต่างจังหวัดหมดเลยเนาะ <laughs> นะครับผมโชคเก้าชั้นเลี้ยงง่ายด้วยเนาะ เป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายด้วยก็คือเหมาะกับ ผมด้วยไงครับผมเพราะผมทำงานบริษัทนะครับผม ก็อาทิตย์หนึ่งรดน้ำประมาณอาทิตย์ละ2 ครั้ง นะครับผม การดูแลก็ไม่ยากนะครับผมสวัสดีครับพี่กมลรัตน์นะครับผมสวัสดีครับพี่นะครับผม สวัสดีนะครับผมสวัสดีมีโชคนะครับผม สวัสดี5 ล้านผู้ชมกับ5 love 5ไลค์นะครับผม5 love นะครับผม ครับผมก็เข้ามาทักทายกันได้นะครับผม มาทักทายพูดคุยกันนะครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับบอสนะครับผมต้องเรียกบอสเลย <laughs> สวัสดีครับพี่เจนนะครับผมสวัสดีพี่เจนจิลานะครับผม สวัสดีพี่เจนจิลาพี่สาวสุดสวยนะครับผม ผู้สนับสนุนโดยตรงนะครับผม <laughs> ตั้งแต่ เก็บคะแนนนะครับผม เรียกเก็บชั่วโมงเนาะนะครับผม มาจนถึงบัดนี้ก็ยังดูแลน้องๆเหมือนเดิมเนาะนะครับผม ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผมสวัสดีพี่เจนด้วยนะครับ สวัสดีพี่เจนนะครับผมสวัสดีน้องน้ำอ้อย ปันนะครับผมน้องน้ำอ้อยปันเนาะนะครับผมสวัสดีพี่เจษนะครับผม สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ยุงก็เล่นงานผมแล้ว <laughs> เริ่มสลัวสลัวมายุงเริ่มเล่นงานนะผม อันนี้ก็เป็นไซส์เล็กๆนะผมก็ให้ชมเนี่ย ไซส์เล็กครับผมก็มีเยอะมากเลยนะครับผมก็เรียกว่า หลายร้อยต้นอยู่เนาะแล้วก็กำลังเพาะเมล็ดอีก เยอะมากนะผม มาดูไอ้สามพี่น้องต้นนี้หน่อยนี่ อันนี้จะเป็นลูกเจ้าดีวันนะครับผมที่ผมแยกหน่อออกมาเนาะนะผม ก็ แบ่งปันไปแล้วด้วยเนาะนะผมไม่ได้อ่านคอมเมนต์ขออภัยด้วยนะผม เริ่มมืดแล้วยุงเริ่มมาใช่ครับผมยุงสกรรมผมแล้ว แล้วผมกุบบีด้วยนะครับผม พอโดนยุงเล่นแล้วก็ผื่นขึ้นเลยนะครับผม นี่ครับ <laughs> ยุงเล่นเราแล้ว นี่นะครับผม นี่นะครับผมเนี่ยสวยๆเลยนะครับผมชุดเนี้ย จะเป็นลูกเจ้าดีวันผมนะครับผมสามหน่อนี้นะครับผม ผมก็แบ่งปันไปแล้วนะครับผมรุ่นพี่ของเขาแบ่งปันไปแล้วนะครับผม อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่า หางวิหกนะผมหางวิหกนี่ หรือ เล็บคุดอะไรประมาณนั้นเนาะนี่ครับทรงใบเขาก็จะเป็นแบบนี้ ลายหยักๆแล้วก็ปลายงอๆแบบนี้นี่เนาะ ส่วนต้นนี้ก็จะเป็น โชคเก้าชั้นอีกต้นหนึ่งนะผมที่ด่างดีๆมากเลยนะผมนี่ ต้นนี้ก็ด่างดีนะครับผมอันนี้เป็นไม้ยอดแล้วนะครับผมไม้ยอด หนองเขาก็จะมีเยอะอยู่นะครับผม หนองเขามีเยอะอยู่เนาะ อันนี้จะเป็นไม้ทรงไม้แดงนะครับผมไม้แดง นี่ก็จะเป็นยอดของเขา เขากำลังจะฟื้นมาเนาะนี่ ไม้ของเขาออกแดงดีมากนะครับผมก็จะมีหน่อของเขาเยอะมากอยู่ประมาณ 5-6 หน่อนะครับผม ตอนนี้จะเป็นไม้ม่วงนะครับผม โชคเก้าชั้นทั้งนั้นเลยนะครับผมเป็นโชคเก้าชั้นทั้งนั้นเลยสวัสดี6 ล้านผู้ชมนะครับผม สวัสดีครับผมขอบคุณนะครับผมขอบคุณ พี่ๆน้องๆทุกท่านเลยนะผมก็มีแต่พี่ๆน้องๆเราทั้งนั้นเลยนะครับที่เข้ามาเนาะ นะผม น้องนานๆขึ้นไลฟ์ก็เข้ามาให้กำลังใจกันตลอดเนาะนะผมขอบพระคุณมากเลยขอบพระคุณมากๆนะครับผม นี่นะครับผม ก็พาชมไม้ไปเรื่อยๆเนาะ ต้นนี้นะผมต้นนี้จะเป็น ผมจะเอาทำแม่พันธุ์อีกต้นหนึ่งเนาะเนี่ยก็เป็นไม้แดงๆสวยๆแบบนี้ แต่ละทรงก็แตกต่างกันไปนะผมให้ดูอย่างต้นแต่ อันนี้ก็อีกแบบหนึ่งนะผม อันนี้ก็จะอีกแบบหนึ่งนะผมแต่เรียกว่าต้นโชคเก้าชั้นทั้งนั้นเลยนะผมโชคเก้าชั้นทั้งนั้นเลยนี่ แล้วต้นนี้ก็ดูทรงใบของเขานะครับ ปลายใบขอบหยักๆปลายใบบิดๆนี่นะครับผม ก็จะมีความแตกต่างของเขาไปนะผมแต่ละต้นเนาะนี่ ใบใหม่เปิดมานะครับผมความด่าง แต่ละต้นก็มีความแตกต่างกันไปนะครับผมต้นนี้ก็จะทรงแบบ ลูกผสมเงินหนานะผมเขาเรียกว่าลูกผสมเงินหนาใบหนามาก แล้วออกทรงดำๆด้วยนะครับผมนี่ อันนี้ก็สวยอีกแบบหนึ่งเนาะนะผม ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นทรงใบกว้างๆนะครับผม ความด่างก็ด่างแฉลบแฉลบแบบนี้นะครับผม อันนี้ก็ผสมไปแล้ว ถ้าเป็นอย่างเงี้ยคนเป็นผงๆเป็นฝุ่นอย่างเงี้ย เนี่ยนะผมเป็นฝุ่นเนี่ยเขาเรียกว่าเกสรตัวผู้นะครับผม เนี่ยถ้าเกิดเราเอามือป้ายๆอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะเป็นฝุ่นติดมือ แบบนี้นะครับผมนี่เป็นฝุ่นแบบเนี้ย นี่เป็นเกสรตัวผู้นะครับผมเวลาเราผสมเกสรเราก็ บี้ๆไปนะครับผม ไปป้ายไป ไปป้ายไปให้ติดมือแบบเนี้ย แล้วเราก็ไปหาเกสรตัวเมียนะครับผม เกสรตัวเมียเขาก็จะเป็นแบบเดี๋ยวผมพาไปดูเนาะ มีต้นไหนไหม นี่นะผมเจอละ นี่ครับผมต้นนี้จะเป็นทรงของลูกทับทิมสยามนะครับผม เนี่ยครับผมเกสรตัวเมียก็จะเป็นดำๆแบบเนี้ย แล้วเขาก็จะมีน้ำๆอยู่ตรงโคนนะครับผมเนี่ย เห็นไหมครับโฟกัสไหมครับ เนี่ย มีน้ำๆอยู่ตรงโคนที่แมลงกำลังตอมเลยนะครับผมเนี่ย มีน้ำๆอยู่ตรงโคนแล้วก็เอามาป้ายได้เลย นี่นะผมเอามาจับ เห็นไหมครับ นี่ เอาฝุ่นๆมาแปะๆได้เลยเนี่ยครับผม เราเลือกมาได้เลยเนาะไปเอาอีกหน่อยหนึ่งก็ได้นะครับผม ครับย้อนกลับไปเอาเกสรตัวผู้มาอีกหน่อยนึงนะครับผมนี่ แปะให้ติดมือมา ผสมเกสรก็ผสมง่ายๆแบบนี้นะครับผมเนี่ย เราก็ไปป้ายมาเกสรขาวๆแบบนี้ หรือมีต้นไหนอีกเกสรตัวผู้นะครับผมเราก็ลองไปลองหาดูนะครับนี่ต้นนี้ก็ได้ครับผมนี่ ต้นนี้ก็ด่างสวยนะครับผมนี่ ด่างแบบนี้เลยเราก็เอาเกสรไป เอาเกสรไปเข้าได้นะครับผม เอาไปแปะต้นเดิมนะครับผม ที่เป็นเกสรตัวเมียมันจะดำๆแล้วก็เป็นน้ำๆ ที่โคนนะครับผม เราก็สามารถผสมเกสรไปเรื่อยๆเลยเนาะนะครับผม สวัสดีนะครับผมสวัสดี7ล้านผู้ชม7ล้านผู้ชมด้วยนะครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ขออนุญาตนะครับผม ทักทายทุกท่านเลยนะผม สวัสดีคุณเมียวเหมียวแสนรักด้วยนะครับผม สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม เนี่ยผมเข้ามาก็ทักทายพูดคุยกันได้นะครับผม สวัสดีคุณกุ๊ก สายช่างด้วยนะครับผมสวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับผมเข้ามาก็ทักทายพูดคุยกันเนาะนะผม บางทีผม อ่านคอมเมนต์ไม่ทันเนาะมัวแต่โม้อยู่ <laughs> ครับมัวแต่โม้เรื่องต้นไม้เนาะนะผม ก็พาชมต้นไม้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวสักครึ่งชั่วโมงเนาะตอนนี้ก็25นาทีละนะผมพอยุงเล่นงานผมน่าดูเลย นี่นะครับผมยุงเล่นงานผมน่าดูเลยกำลังสลัวสลัวนะครับผมเวลาขนาดนี้เนาะ นี่นะครับผมที่สวนดวงประทีปการ์เด้นก็ประมาณนี้นะครับผม ก็เป็นสวนเล็กๆนะครับผมตอนนี้ก็ขยายมาหลังบ้านแล้ว นะครับผมโชคเก้าชั้นสวยๆครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ขอบคุณคุณเหมียวเหมียวแสนรักด้วยนะครับผมก็เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้เรื่อยๆเนาะนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นหน้าบ้านหลังบ้านเนาะนะครับผม เข้ามาทักทายพูดคุยกันเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็พี่ๆน้องๆกันทั้งนั้นเนาะนะผมเข้ามาทักทายกันได้นะครับผม ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านด้วยนะครับผมนี่ ตอนนี้จะเป็นโชคเก้าชั้นทับทิมสยามนะผมเป็นแม่พันธุ์ของสวนเนาะ ก็จะใหญ่ๆประมาณนี้เลย ผมผสมไปแล้วอันนี้ได้แล้ว2ฝักนะผม2ฝักนี้เดี๋ยวรอปีหน้านู่นแหละครับผมหลังจากเราผสมเกสรเนี่ย ก็รอถึง9เดือนนะผม9เดือนเนาะกว่าฝักจะสุกนะครับผมฝักสุกๆเดี๋ยวผมพาไปดูเนาะ ก็จะมีฝักสุกๆด้วย แต่ผมตัดไปบ้างแล้วนะผมตัดไปเพาะแล้วเนาะ ฝักสุกๆฝักที่เริ่มจะสุกก็ประมาณนี้เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็จะได้เพาะอีกแล้ว นี่อันนี้เป็นแม่พันธุ์อีกต้นหนึ่งอันนี้เป็นด่างดีมากเลยนะครับผมเรียกว่าด่างเยอะมากเลยแล้วผมก็ผสมกับทับทิมสยามไปแล้ว นี่นะครับผม อันนี้เริ่มใกล้สุกแล้วเดี๋ยววันอาทิตย์นี้ก็จะเพาะได้อีกฝักหนึ่งนะครับผม เนี่ยนะครับผมในเมล็ดแดงๆเนี่ย1อันเนี่ยนะครับผม เขาก็จะมีประมาณ2เมล็ด ขาว2เมล็ดขาวก็คือ2ต้นพอออกมาได้2ต้นอย่างฝักนี้ก็ประมาณ700 800 700 800เมล็ดนะครับผมเนี่ยนะครับผม1ฝักเนี่ยนะครับผมเพาะออกมานะครับผมเราก็จะมาคัดด่างอีกทีหนึ่งเนาะ คัดไม้ที่เป็นมีความด่างออกมาอีกทีหนึ่งนะครับผม แต่ละต้นนะผมก็จะได้สวยๆสักเต็มที่100 200ต้นก็โอเคแล้วเนาะนะครับผม เราเพาะมา700 800ต้นนะผม เนี่ยนะครับผมก็เหมือนแบบเนี้ย พอออกมาบางต้นมันก็จะมีเขียวๆมั่งก็มีเนาะ บางต้นก็เขียวบางต้นไม่ด่างเราก็คัดออก เหลือไว้แต่ไม้ด่างๆที่มีสีแบบนี้นะครับผมเราถึงจะมาแบ่งปันได้เนาะ นะครับผม เพิ่งเคยเห็นเมล็ดฝักของโชคเก้าชั้นอ๋อครับผม ยินดีนะครับผมยินดี สุดยอดเลยครับครับพี่เจนขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่นะครับผมก็ทักทายพูดคุยกันได้นะครับผม ผมก็มีความรู้ทาง ด้านนี้แค่พอประมาณเนาะนะผมกับประสบการณ์ที่ ทำไม้มาอะไรประมาณนี้ครับผมก็มาแบ่งปันความรู้เรื่อยๆเนาะ สำหรับการปลูกนะผมการเปลี่ยนกระถางหรือ การผสมเกสรเพาะเมล็ดนะผมก็ประมาณนั้นเนาะ ทำไว้แล้วก็มาแบ่งปันกันนะผมแบ่งปันกัน หรือท่านใดที่นำไปเลี้ยงก็เอาไปเลี้ยงได้นะผม วัสดุปลูกของเขาก็จะเป็นมะพร้าวสับอย่างเดียวเลย เรียกว่ามะพร้าวสับได้เวลา ซื้อตาม สับเล็กนะผมถ้าเป็นซื้อแบบไม้เราไม่เยอะนะผม เราก็จะซื้อ เป็นถุงละ20 บาทประมาณนั้นเนาะเอามาปลูกได้เนี่ยนะครับ มะพร้าวสับเล็กนะผม นี่ครับผมก็ประมาณนี้ เวลาเราปลูกแล้วก็ ใส่มะพร้าวสับเล็กมะพร้าวสับเล็กเราก็จะแช่น้ำไว้สัก1 คืนก่อน นะครับผมแช่น้ำไว้1 คืนแล้วก็ล้างน้ำแล้วเราก็นำมาปลูกได้เลยใช้มะพร้าวสับอย่างเดียวเลยนะครับผมเราไม่ต้องใช้วัสดุปลูกอื่นไม่ต้องใช้ดินไม่ต้องใช้อะไรเลย เพราะว่า ไม้ตระกูลโชคเก้าชั้นจะเป็นไม้ ตระกูลเดียวกับกล้วยไม้ประมาณนั้นเนาะเนี่ยนะครับผมอย่างที่ผมปลูกเนี่ย ก็คือเป็นมะพร้าวสับแบบนี้เลย ส่วนปุ๋ยก็จะเป็นปุ๋ยละลายช้านะครับผม ครับผมต้นกำลังน่ารักเลยครับผมอันนี้เป็นไซส์6 นิ้ว กระถาง6 นิ้วนะครับผม สีของเขาออกจะม่วงๆเลยนะครับผมเนี่ยส่วนใบใหม่ที่เห็นด่างขาวๆแบบนี้เดี๋ยวเขาจะเข้าสีแบบใบเล็กนี่เลยนะครับผม เดี๋ยวจะเข้าสีแบบนี้เลยเป็นม่วงแบบนี้เลยนะครับผม นะครับผมแต่ละต้นก็จะมีความสวยงามของเขานะครับผม เนี่ยมีความด่าง สีม่วงๆสีแบบนี้นะครับผม ครับผมขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกท่านเลยนะครับผมขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผม นี่นะครับผมก็ชมไม้อันนี้เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นด่างแบบฉลับฉลับนะครับผมส่วนต้นนี้ก็น่ารักดีนะ เนี่ยต้นนี้ก็ทรงใบก็สวยนะครับผม นี่นะครับผมปลายใบมนๆเลย สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมแต่ละต้นนะครับผม เรียกว่าสวยงามมากๆเลยนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปชม ไม้ที่ผมเพาะเมล็ดเนาะ ไปทางหน้าบ้านนิดนึงนะครับผม พอยุงสกรรมผมเหลือเกิน <laughs> นี่นะครับผม เดี๋ยวพาไปชมหน้าบ้านนะครับผม ทางหน้าบ้านที่ผมเพิ่งเพาะเมล็ดไว้เนาะ นี่นะครับผม นี่นะครับผม อันนี้จะเป็นโซนหน้าบ้านที่ผมเพิ่งเพาะเมล็ดไป เนี่ยเมล็ดผมก็จะวางไว้บนอย่างเงี้ย บนขุยมะพร้าวกับมะพร้าวนะครับผมแล้วเขาก็จะแตกขึ้นมาแบบเนี้ย ประมาณ1 เดือนเนาะก็จะเห็นใบแรกของเขา สำหรับการเพาะเมล็ดนะครับผมนี่ อันนี้เพิ่งวางไป